สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะนำเสนอเมนูผัดมาม่าปลากระป๋องค่ะ ตอนนี้นะคะก็ เครื่องของเราก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเป็นมาม่าวันนี้เราจะใช้เป็นมาม่ารสต้มยำกุ้งนะคะ ผงปรุงรสต่างๆน้ำปลาหมูกระเทียมหมูเจียวที่เราได้เตรียมไว้แล้วนะคะ แล้วก็เส้นมาม่าที่เราลวกแล้วปลากระป๋องค่ะใบโหระพากระเทียมสับไข่นะคะ แล้วก็ลูกโดดใครชอบเผ็ดก็ใส่ไปตามเผ็ดได้เลยนะคะ มาเริ่มวิธีการทำเลยนะคะ ใส่กระเทียม เจียวกระเทียมสับลงไป ค่ะ ใส่กระเทียมสับลงไปนะคะตอนนี้ ใส่กระเทียมสับ เจียวค่ะ เจียวให้หอมเจียวกระเทียมสับให้หอมนะคะ ตามด้วย ไข่ค่ะ ไข่ค่ะเอาหามึงตกลงไปแล้ว แม่ตกไข่ตกลงไปแล้ว ปึ๊บ ไข่ค่ะไข่ค่ะไข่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  ไข่นะคะใส่ลงไปค่ะไข่ใส่ลงไปค่ะ จึ๊บ ผัดค่ะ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  ผัดลงไปเด้อสีแซ่บบุอืม ไข่นัวแล้วไข่กำลังสีนัวคนให้เข้ากันเด้ออืมคนให้เข้ากันนะคะชุบชุบ ปลากระป๋องเลยค่ะเทลงไปเลยค่ะ ชืบบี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 ปลากระป๋องนะคะ เสร็จปุ๊บ พริกค่ะ พริกลูกโดดต่างๆนะคะ ใส่ลงไปเลยพริกลูกโดดนะคะ ชอบความเผ็ดฉ่ำๆก็ใส่ลงไปเลยค่ะ เครื่องของมาม่าค่ะ เครื่องของมาม่านะคะ เครื่องของมาม่าเทลงไปแล้วค่ะ อืม เทลงไปแล้วค่ะ สำหรับใครที่ชอบความ ผักเยอะๆของเราก็จะมี โหระพา ต้นหอมใส่ทีหลังค่ะ กระเทียมหมูเจียวหมูเจียวกรอบค่ะใส่ลงไปเลยค่ะนี่เหมือนเราเจียวไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้ว เส้นมาม่าค่ะใส่ลงไปเลยค่ะเส้นมาม่าของเราค่ะ ตามด้วยผงปรุงรสต่างๆนะคะ ผงปรุงรสค่ะ ผงปรุงรสนะคะ น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายจ้า นิดหน่อย น้ำตาลทรายนิดหน่อยค่ะ น้ำปลานิดหน่อยค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ผัดจนให้มันแห้งนะคะ ผัดจนให้มันแห้งลงค่ะ บี้ให้ปลากระป๋องมันแตกเข้ากันนะคะ ผัดให้แห้งเลย เร่งไฟได้ค่ะ เร่งไฟได้ค่ะ เร่งไฟความแรงนะคะ ใครชอบความเผ็ดกับพริกป่นยัดลงไปโลดจ้า โดยส่วนตัวเราชอบเผ็ดมากๆนะคะ ชุบ เป็นจังไดล่ะแม่ เผ็ดบอ แซ่บบอแบบนี้ อยู่ใกล้ๆนะคะ ผัดให้แห้ง ผัดให้แห้งเลยจ้า ผัดให้แห้งความฉ่ำ สามารถเติมน้ำส้มสายชูได้นะคะ ถ้าใครชอบเปรี้ยว ถ้าใครชอบเปรี้ยวค่ะ ผัดให้แห้งเลยค่ะ ลูกโดด ลูกโดดที่เราเตรียมไว้นะคะ ลูกโดดที่เราเตรียมไว้ ชึบ ผักต่างๆ ชึบ ใส่ลงไปเลยค่ะ ผักต่างๆใส่ลงไปเลยค่ะ